ค่ะเซลแจนนะคะ วันนี้เซลแจนมาแนะนำรถ isuzu d-max all new 1.9 ปี 2020 ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาเพียง 369,000 บาท ประวัติดีเครดิตดีคันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ล้อแม็กใหม่ยางใหม่เราเปลี่ยนให้ทั้ง4เส้นสวยๆเลยนะคะ เรามาดูภายในกันต่อนะคะ ภายในนะคะเขาคุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ ระบบควบคุมไฟฟ้าเบาะผ้า เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ เป็น smart cab เปิด cab ได้กว้างนั่งสบายนะคะ ใครสนใจมาดูรถได้ รถจอดที่เต็นท์เบียร์เจริญยนต์นะคะ รถคันนี้สีสวยมากๆนะคะ ดูได้เลยไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ คุณลูกค้าคะด้านท้ายของเขานะคะ มีไฟท้าย 3 ดวง มีบันไดท้ายเสริมให้และมือจับด้านท้ายเขาจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ สวยเลยนะคะ มาพร้อมโปรโมชั่นนะคะ วันรับรถเสี่ยเบียร์พร้อมเปย์เงินทำทุนให้ลูกค้า 5,000 บาทนะคะ ประวัติดีเครดิตดีคันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนถูกๆผ่อนเบาๆสบายนะคะ เพียง 6,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะ คุณลูกค้าคะใครสนใจนะคะ หาเซลแจนได้ 02 58 29 ยังไม่นะคะ เสี่ยเบียร์ให้โชคลุ้นโชค 2 ต่อนะคะ โชคชั้นที่ 2 ลุ้นรางวัลคูปองเงินสด 3 รางวัลนะคะ รางวัลสูงสุด 20,000 บาท เรามาลุ้นจับฉลากกันนะคะ ถึงวันที่ 17 ตุลาคม 567 นะคะ สนใจมาหาเซลแจนได้ที่เบียร์เจริญสาขาบ้านเหลืองนะคะตำบลขามใหญ่จังหวัดอุบลค่ะ